สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบจะมาขอเหอถึงสิ่งของที่ทางเว็บ sephora.co.th นะคะ ได้จัดส่งสิ่งของเหล่านี้ให้โบมานะคะ ไม่ได้เป็นการเสียทรัพย์เองแต่อย่างใดนะคะ ก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีจากทางเว็บ sephora.co.th ส่งของมาให้โบได้ทำการรีวิวเหอให้เพื่อนๆดูในคลิปนี้นะคะ ตอนนี้ทาง Sephora เขาได้จัดจำหน่ายทางออนไลน์แล้วนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่จังหวัดไหนนะคะ อยู่ไกลแค่ไหนเนอะอยู่กันดารแค่ไหน ก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงเลยเนอะคือช้อปปิ้งทางนั้นได้เลยเนอะพร้อมบริการจัดส่งฟรีเมื่อเพื่อนๆช็อปครบ 699 บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะมีการจัดส่งฟรีถึงบ้านเลย และพบกับแบรนด์ exclusive อีกมากมายนะคะ ที่ไม่มีวางขายตามเคาน์เตอร์ตามห้างชั้นนำทั่วไปนะคะ ก็จะมีอย่างเช่น Tarte เนอะBecca Marc Jacobs Beauty นะคะ แล้วก็ Urban Decay นะ และ Zoeva ค่ะ และเขาก็ยังมีแบรนด์อีกมากมายนะคะ ที่กำลังจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตลอดทั้งปีเนอะและความพิเศษของคลิปนี้นะคะ ก็คือทางเว็บ sephora.co.th นะคะเขาให้โบเลือกสินค้าที่โบจะมารีวิวทำการเห่อในครั้งนี้นะคะ คือให้โบเลือกเองเลยว่าโบอยากได้ตัวไหนโบก็จิ้มไปได้เลยนะคะ รับรองว่าข้าวของที่โบเลือกมาเพื่อนๆต้องถูกใจเหมือนโบแน่ๆเพราะโบชอบทุกชิ้นเลยจริงๆนะ รับรองว่าคลิปนี้ inner มาเต็มค่ะ และทุกแบรนด์ที่โบจะหยิบยกขึ้นมาเห่อให้เพื่อนๆได้ดูในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ตาม Sephora ทุกสาขาเลยนะคะ หรือไม่ก็ช็อปผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ยกเว้นแบรนด์ Zoeva นะคะ ที่จะเป็นแบรนด์ exclusive ออนไลน์เนอะมีขายเฉพาะที่เว็บไซต์ของ sephora.co.th แค่แบรนด์เดียวเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ และแน่นอนนะคะเพื่อนๆในคลิปนี้เนอะก็ต้องมีโค้ดของแถมสำหรับเพื่อนๆคนดูแฟนเพจของโบเนอะทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวโบจะใส่รายละเอียดทั้งหมดลงในกล่อง description box ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นกล่องที่อยู่ข้างใต้ YouTube อะค่ะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆดูข้างใต้ YouTube เนอะเขาก็จะมีข้อความการแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนะเพื่อนๆก็คลิกดูได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าโบเลือกสิ่งใดมาบ้างค่ะเพื่อนๆไปเลยสองสิ่งแรกที่โบเลือกมานะคะ จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้เนอะก็จะเป็นของ Sephora Collection ค่ะ เป็นลิปสติกมีชื่อรุ่นว่า Cream Lip Stain ค่ะ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นลิปจิ้มจุ่มทั่วไปอย่างที่เราเคยเห็นนะคะ สี 06 Pink Souffle ค่ะ เขาเป็นลิปสติกเนื้อครีมนะคะ ที่มีเนื้อบางเบา มีเม็ดสีที่ชัด ตัวนี้โบได้ลองทาแล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะขึ้นรูปให้ดูเนอะว่าทาออกมาแล้วเฉดสีเขาจะได้ลักษณะแบบไหนนะคะเพื่อนๆเขาก็ทำได้อย่างคำเคลมที่เขาเคลมมาจริงๆค่ะว่าเนื้อบางเบาเม็ดสีชัดนะคะ แล้วก็ถามว่าในเรื่องของความติดทนนะก็ในระดับหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขาเป็นลิปเนื้อครีมนะคะ ไม่ใช่ลิปเนื้อ matte เนอะ feeling ที่ให้ก็บางเบาสบายริมฝีปากดีค่ะ ไม่รู้สึกว่าปากแห้งเนอะส่วนผสมของเขาว่าน่าสนใจมากๆนะคะ จะมีส่วนผสมของน้ำมันอะโวคาโดนะคะ แล้วก็วิตามิน E มาด้วยนะ เดี๋ยวโบจะลอง swatch สีให้ดูนะคะ ว่าทาออกมาแล้วน่ารักขนาดไหน ดูกันเลย นี่เลยค่ะเขาก็จะเป็นสีชมพู เนื้อครีมแบบนี้นะคะ สีน่ารักมากๆค่ะมาแล้วนะคะ ให้ลุคสดใสหวานแบ๊วมากเลยนะคะเพื่อนๆ เวลาเขาเซ็ตตัวเสร็จแล้วอะไรแล้วนะคะเขาก็จะให้ลุคที่เป็นลุค matte เลยนะคะ เป็นเนื้อ matte แต่ว่าเป็นเนื้อ matte ที่มันบางเบาค่ะ มีความนุ่มเนอะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกหนักปากอะไรเลยค่ะ ถือว่าโอเคนะเนื้อลักษณะแบบนี้นะคะ เขามีปริมาณอยู่ที่ 5 มิลลิลิตรนะคะ มีราคาอยู่ที่ 470 บาทค่ะ ถัดมาเป็น bronzer ของแบรนด์ Sephora Collection ค่ะ มีชื่อรุ่นว่า Matte Sun Powder ค่ะ ลักษณะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลย สวยนะคะ packaging คือมาเป็นรูปพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Sephora เนอะ เดี๋ยวโบให้ดู นี่นะคะ ก็เป็น packaging ที่โบว่ามันพกพาง่ายดีนะคะ เปิดออกมาเขาก็จะมีกระจกให้นะคะ กระจกสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตัวแป้งของเขาอะปั๊มลายนูนมาได้สวยมากๆนะคะ ก็จะเป็นลายพระอาทิตย์เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เนอะ สวยมากนะคะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้โบได้ลองใช้แล้วเนอะวันนี้ก็ใช้กับใบหน้าด้วยนะคะ เป็น bronzer เนื้อ matte ที่โบถือว่าเกลี่ยง่ายใช้ได้นะคะสำหรับมือใหม่หัดแต่งหน้าใช้ตัวนี้ไม่เป็นปื้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่มีการพลาดแน่นอนนะ เพราะว่าเกลี่ยง่ายจริงๆค่ะ แล้วก็เป็น bronzer เนื้อ matte ที่เวลาเนี่ยค่ะ ถ้าสังเกตนะคะ มันทำยังไงมันก็ไม่เป็นปื้นนะคะ เนื้อเขาบางเบา เนื้อเขานุ่มจริงๆ เป็น bronzer สีน้ำตาลนะคะ ที่มีติ่งอมส้มนิดหน่อยเล็กๆเท่านั้นนะเพื่อนๆ คือไม่ได้ส้มจ๋าจนปัดในชีวิตจริงไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะที่โบหันให้ดูนะคะเพราะว่ามันก็ใช้ง่ายดีนะในชีวิตประจำวันสามารถใช้ได้อะค่ะ สาวผิวขาวก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่สำหรับสาวผิวคล้ำก็ต้องลอง test ดูก่อนนะ นี่เลยค่ะ ลักษณะของตัว bronzer สีเป็นประมาณนี้นะคะ เนื้อแป้งนุ่มจริงๆอะค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นไหม ก็จะเป็น bronzer สีออกน้ำตาล มีติ่งส้มเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยจริงๆ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ทำให้โบรู้สึกว่าเขาน่าประทับใจนะ คือกลิ่นของเขาเป็นกลิ่นที่หอมมากนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นหอมของขนมนะคะ เป็นกลิ่นขนมที่หอมน่ากินจริงๆนะคะเพื่อนๆ มันยิ่งทำให้เราอยากใช้เขานะคะ เพราะว่ากลิ่นมันน่ารักนะ ก็คือน่ากินอะสีที่โบเลือกมานะคะ เป็นเบอร์1มีชื่อสีว่า Clear Light เนอะ ก็มาในปริมาณ 9 กรัมเลยนะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 590 บาทค่ะ โบคิดว่าโบรับได้นะคะกับ bronzer ในราคาเท่านี้แล้วก็คุณภาพโอเคเลยนะคะ แล้ว packaging ก็คือก็ไม่อายใครนะ พกไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ ถัดมาเป็นลิปสติกค่ะ เป็นของแบรนด์ Marc Jacobs ค่ะ ดูกล่องสิแค่กล่องก็สวยหรูแล้วอะดู รุ่นที่โบเลือกมานะคะ เป็นรุ่น Marc Jacobs Le Marc Lip Cream เบอร์ 238 มีชื่อสีว่า Je T'aime ค่ะ มาดูลักษณะหน้าตา packaging ก่อนเลยนะคะ ว่ามันเลอค่าขนาดไหนเนอะหน้าตาของเขาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ packaging เป็นสีดำนะคะ ทรงมนๆประมาณนี้เนอะมีโลโก้ปั๊มนูนขึ้นมานะคะ Marc Jacobs และความน่าสนใจของ packaging ของเขานะคะ ก็คือเป็นแม่เหล็กกันนะเพื่อนๆ เขาเป็นแม่เหล็กที่มันไม่ก๊องแก๊งตัวน้ำหนักของ packaging นะคะ เวลาจับเนี่ยรู้เลยนะว่ามีน้ำหนักที่มันผลิตมาจาก packaging ที่มันคุณภาพดีจริงๆค่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าแม่เหล็กเขาเสียงจะเป็นประมาณไหนนะคะ เป็นไง โอ้ยดูสิพกในกระเป๋านี้แบบว่าไม่ต้องอายใครนะคะ คือสวยหรูมากเลยนะ ตัวแท่งของเขามีความพิเศษกว่าแบรนด์อื่นๆนะคะ ตรงที่ถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงหัวลิปสติกเห็นไหมคะ หัวลิปสติกเขาจะมีความมนโค้ง ไม่มีความแหลมเลยนะเพื่อนๆ ซึ่งตอนแรกอะโบมองหัวลิปสติกลักษณะแบบนี้ตอนแรกคิดในใจนะคะว่าเฮ้ยมันจะทายากไหม มันจะเข้ากับมุมปากเราได้ไหม แต่โบพูดได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ทานะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวแท่งนี้นะคะ สีที่บนริมฝีปากของโบสีประมาณนี้เนอะ เข้ากับมุมปากได้ดีมากๆ คือมันแปลกจริงๆ ไอ้ตรงหัวโค้งมุมๆของเขาเนี่ยนะคะ มันสามารถเข้ากับรูปปากตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากมาถึงตรงมุมปากได้เลย ถือว่าโอเคมากๆนะคะ เดี๋ยวสวอชสีให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ สีของเขา จะเป็นสีแดงนะคะที่ทาง่ายมากๆนะคะ สีแดงลักษณะแบบนี้เป็นสีแดงที่วัยรุ่นสามารถทาได้นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ทาได้ มันเป็นสีแดงที่ไม่แก่เลยอะเพื่อนๆ หลังจากที่ได้ลองทาลิปสติกตัวนี้แล้วนะคะ โบประทับใจนะคะ กับเนื้อสีของเขาเนอะคือเนื้อสีของเขาเนี่ยมันเป็นเนื้อครีมนะคะ เป็นเนื้อครีมที่มีความเป็นกำมะหยี่ค่ะ เป็นกำมะหยี่นุ่มๆนะ เนื้อนุ่มมาก pigment ชัดนะคะ แล้วก็ให้สีที่ติดทนจริงๆเนอะถือว่าเป็นลิปสติกอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่โบคิดว่าเฮ้ยโบจะต้องซื้อเก็บสะสมเหมือนกับตัว blush on ของเขาแน่นอนค่ะ คือชอบเนื้อสีชอบ pigment ชอบทุกอย่าง มัน packaging ก็เลิศทุกอย่างดีงามนะคะ love แท่งนี้นะคะเขามีปริมาณอยู่ที่ 3.6 กรัมค่ะ มีราคาอยู่ที่ 1,050 บาทค่ะ ถ้าใครสนใจก็ไปส่องได้เลยเนอะชิ้นต่อมาก็ยังเป็นแบรนด์ของ Marc Jacobs เช่นกันค่ะ ที่โบได้มาเนี่ยเป็นอายไลเนอร์ Marc Jacobs Magic Master Precision Pen ลักษณะหน้าตากล่องก็เรียบหรูเหมือนเดิมอีกแล้วเนอะสวยมากเห็นกล่องก็ใจละลายแล้วอะแล้วก็เดี๋ยวโบให้ดูตัวอายไลเนอร์ด้านในนะคะ packaging แบบดีงามมากๆนะคะ อยากพกติดตัวออกไปนอกบ้านเลยนะ ลักษณะ packaging ก็จะเป็นประมาณนี้เลย สวยมากเพื่อนๆนะคะ เหมือนปากกาเลยค่ะ แล้วก็ตรงหัวก็จะเป็นสเตนเลสนะคะ สีเงินเนอะ ลักษณะเป็นประมาณนี้ คือเหมือนปากกาจริงๆอะค่ะที่ใช้เขียนหนังสือเลย ตัว packaging เนี่ยถือว่าเรียบหรูมากๆนะคะ คือดูดีสมกับแบรนด์ Marc Jacobs จริงๆอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวพู่กันด้านในกันดีกว่านะว่าพู่กันเขาเป็นแบบไหนนะคะ ได้มีการใช้แล้วสัก2ครั้งนะคะ วันนี้ก็กรีดด้วยนะ เปิดออกมานะคะเขาก็จะเป็นหน้าตาของ พู่กันปากกาประมาณนี้นะคะ ที่แหลมมากๆนะคะ มีความเล็กเรียวแหลมเนอะเวลาเรากรีดอายไลเนอร์เนี่ยจะให้ลุคที่คมเส้นเล็กคมนะคะแล้วมีสีดำที่มันดำสนิทจริงๆอะค่ะ ลักษณะที่โบกรีดในวันนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนอะ ค่ะเดี๋ยวโบลองกรีดให้ดูนะว่าเขาให้เส้นเล็กได้ขนาดไหนนะคะแล้วก็ให้ความคมชัดได้ดีไหมนะ กรีดไปเลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีดำที่ได้เส้นเล็กประมาณนี้เลยนะคะคือเราจะกรีดให้เป็นเส้นเล็กๆบางๆแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะกรีดให้เป็นเส้นหนาก็ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆอายไลเนอร์ตัวนี้นะคะที่โบอยากลองจริงๆนะเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นสูตรกันน้ำนะคะแล้วก็อีกอย่างเลยคือเขาบอกว่าเป็นอายไลเนอร์ที่เหล่าบรรดาบล็อกเกอร์กูรู YouTube ทางต่างประเทศนะคะคือชื่นชอบนะแล้วก็นิยมกันมากๆค่ะก็เลยอยากลองจริงๆว่าเฮ้ยมันจะดีสมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะที่โบได้ลองใช้กรีดเป็นเส้น liner บนเปลือกตาของโบนะคะก็รู้สึกว่าเขาก็วิงตัวสวยดีนะคะ control ง่ายเนอะให้เส้นเล็กที่มันบางคมดำสนิทดีจริงๆอะค่ะใช้ง่ายนะมือใหม่อย่างโบเนี่ยใช้แล้วรอดไม่มีอาการว่าขาดตอนสะดุดคือไม่มีเลยนะคะคือมันไหลลื่นไปเลยค่ะเพื่อนๆก็ถือว่าประทับใจเนอะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือต่อให้กันน้ำยังไงนะคะก็ล้างออกง่ายเนอะคือมันล้างออกง่ายจริงๆอะค่ะตัวนี้นะคะมาในปริมาณ 0.5 มิลลิลิตรค่ะมีราคาอยู่ที่ 980 บาทค่ะตัวถัดมานะคะเป็นอะไรที่กรี๊ดมากที่ทางแบรนด์อะให้เลือกของแบรนด์นี้นะคะแล้วก็ให้เลือกสีเองด้วยเนอะคือขอบคุณมากๆดีใจสุดๆเลยค่ะก็จะเป็นไฮไลท์ให้ทายว่าไฮไลท์ของอะไรทายซิติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก <laughs> โอเคเป็นไฮไลท์ของแบรนด์ Becca ค่ะเพื่อนๆแบรนด์เดิมเลยที่โบเพิ่งสอยมานะเพื่อนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าสีที่โบเพิ่งสอยมาเนี่ยเป็นสี Champagne Pop สีที่โบเลือกมาอีกสีหนึ่งเพื่อนๆน่าจะเดาออกนะว่าคือสีอะไรอะ Becca Shimmering Skin Perfector Press นะคะลักษณะหน้าตาก็เหมือนเดิมนะคะที่เราเคยเห็นกันแล้วเนอะแต่ว่าอยากโชว์อีกรอบนะคะก็จะมาในลักษณะหน้าตาตลับกลมๆแบบนี้นะคะ packaging เนี่ยแข็งแรงทนทานมากๆเลยอะ่ะเป็นพลาสติกเนื้อยางนะคะตรงนี้เนอะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆสเตนเลสสีเงินนะคะ packaging แข็งแรงทนทานจริงๆสีที่โบเลือกมาเนี่ยมีชื่อสีว่าโอปอลค่ะก็เปิดโชว์กันไปเลยเนอะ จะมาในลักษณะหน้าตาเป็นกระจกแบบนี้ใช้งานได้จริงแน่นอนนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ข้างบนก็เอาพลาสติกออกก่อนนะ นี่เลยสีโอปอล ก็จะเป็นโทนสีประมาณนี้นะคะเป็นสีที่สวยมากๆเพื่อนๆสีนี้ใช้ง่ายนะคะใช้ง่ายจริงๆเดี๋ยวโบสวอตให้ดูเลยดีกว่าวันนี้ก็ปัดด้วยเนาะไม่แน่ใจว่าเห็นความชาย ของแสงหรือเปล่าเนาะ สีโอปอลเนี่ยเขาจะเป็นสีที่ออกไปทางทองอมชมพูนิดๆนะคะในความคิดโบเนอะเนื้อบางจริงๆค่ะแต่ว่าเนื้อบางในที่นี้นี่ไม่ใช่ว่าปัดมาแล้วมันดูใสๆเป็นธรรมชาติคือไม่ใช่นะเป็นไฮไลท์ที่เราปัดมาแล้วเราสามารถออกงานได้เลยค่ะคือสีมันสวยปัดมาแล้วก็ให้ความ shine ความเล่นแสงให้ความนัวที่มันดีมากๆนะคะ เอาไว้วันไหนเนอะโอกาสดีๆเดี๋ยวโบจะมาปัดเทียบกับสีของ Champagne Pop เนอะว่าเนื้อสีเขามันแตกต่างกันยังไงเหมาะกับสีผิวโทนแบบไหนบ้างนะคะเป็นไฮไลท์อีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่โบคิดว่าน่าซื้อเก็บสะสมไว้เนอะเพราะว่า pigment ดีจริงๆนะคะแล้วก็ให้เนื้อสีที่มันสวยเลยค่ะคือณตอนนี้นะคะในบรรดาไฮไลท์ทั้งหมดที่โบมีในกลุ่นะคะถ้าให้ยกเป็นที่1เลยนะคะคือที่สุดในกลุ่ก็ต้องเป็นของ Becca จริงๆค่ะเนื้อสีนี้ชนะเลิศเลยเนอะและเป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะคะที่ปราศจากพาราเบนเนาะมาในปริมาณ8กรัมนะคะมีราคาอยู่ที่ 1,650 บาทค่ะฟินมากๆเลยอะ <laughs> ถัดมาเป็นอายแชโดว์ของแบรนด์ Burberry ค่ะลักษณะหน้าตา packaging แบบแค่เห็นกล่องก็ใจละลายแล้วดูสิอันนี้แค่พลาสติกที่มันคลุมกับกล่องนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวโบเปิดออกมาก่อนนะ ค่ะมีชื่อว่า Burberry Autumn Winter 2015 Runway Palette Eyeshadow Palette ค่ะมาดูตัว packaging ด้านในดีกว่านะคะว่าสวยแค่ไหนนะคะเปิดมาตอนแรกคือกรี๊ดมาก packaging แบบแกชนะเลิศแกเอาใจฉันไปเลยนะคะก็มาในซองกำมะหยี่ลาย Burberry ประมาณนี้เนอะเป็นลายตารางนะคะซึ่งพอเปิดมานะคะเพื่อนๆก็ข้างในเนี่ยบุหนังนะคะเป็นหนังบางๆเนอะสีดำนะคะแล้วก็มีแปรงนะคะเสียบมาให้ด้วย3แปรงนะคะคือตัวแปรงเขาทั้ง3ด้ามนี้ที่โบลองเอามาเล่นดูนะคะก็มันใช้งานได้จริงอะค่ะเพื่อนๆมีขนแปรงที่นุ่มจริงๆนะคะตรงแปรงเขานะคะถึงแม้ว่าจะเป็นแปรงเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้นะก็ยังอุตส่าห์มีปั๊มนะคะลาย Burberry นะคะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของเขานะคะมาด้วยเนอะคือมันเป็นสีดำแล้วมันก็ชิ้นเล็กจริงๆเพื่อนอาจจะยังมองไม่เห็นตัวนี้ก็ใช้เป็นเขียนคิ้วก็ได้นะคะจริงๆแล้วแต่ว่าด้วยความที่ขนเขาตรงนี้นะคะมันนุ่มมากๆนะแล้วก็เป็นลักษณะของปลายเฉียงนะคะสามารถใช้ตัวนี้กรีดเป็น liner ได้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนอะจะเป็นหัวฟองน้ำแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้แต่งตาได้เหมือนกันเนอะอยู่ที่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะและตัวที่3เนอะตัวนี้ชอบมากนะคะเป็นแปรงที่มีขนที่นุ่มจริงๆค่ะเพื่อนๆตัวนี้สามารถแพ็คสีตาได้นะคะและด้วยความที่ตรงหัวเขานะคะมันจะเป็นพุ่มๆมีความโค้งงอนแบบนี้เนอะมันสามารถใช้ในการ blend นะคะ blend ให้ขอบตามันฟุ้งกระจายได้ดีนะคะ blend ตรงเบ้าตาเราค่ะถือว่าโอเคมากๆเลยแปรงเลิศอะชนะตัว packaging นะคะสีสวยมากๆโบชอบสีโทนแบบนี้นะคะเป็น palette ลายตารางของ Burberry นะคะสีเงินเนอะที่คล้ายๆสีเงินอมเทาควันบุหรี่อะค่ะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ข้างหลังก็หน้าตาเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็มีปั๊ม Burberry ลงไปนะคะคือ packaging แบบว่าน่าพกอะน่าใช้จริงๆนะคะมีน้ำหนักที่ดูแข็งแรงทนทานอ่ะเขามีน้ำหนักนะคะแต่ก็ไม่ได้หนักเวอร์เนอะก็เป็นน้ำหนักที่ตามสไตล์ของการมีแม่เหล็กมาด้วยค่ะก็นี่นะเดี๋ยวโบจะเปิดให้ดู โอ๊ย ตาย โอ๊ยแค่ได้ยินเสียงก็ตายกันไปเลยนะคะ อะไรแกจะตายไปไหนนักหนา <laughs> โอเค มาดูข้างในเลยนะ มีกระจกมาให้1อัน กระจกเหลี่ยมๆใช้งานได้จริงนะคะเพื่อนๆ โทนสีของเขาก็จะเป็นลายทหารนะคะ ที่มาในโทนสีเขียว สีครีมนะคะ แล้วก็เป็นสีดำเนอะ คือมันสวยจริงๆ อันนี้ยอมรับเลยนะว่าถ่ายรูปเก็บไว้แล้วนะคะ แต่ไม่กล้าสวอตคือไม่กล้าใช้อะกลัว คือไม่อยากให้ลายมันหายไปเอาจริงๆนะ อายแชโดว์ตัวนี้นะคะ เขาก็เป็นอายแชโดว์ที่ได้รับแรงบันดาลใจเนอะมาจากลายทหารนะคะ จาก Runway Women Wear Autumn Winter 2015 ค่ะ ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ที่ทางแบรนด์เคลมมาเลยนะว่าเป็นผลิตภัณฑ์เนื้อนุ่มดุจใยไหมนะคะ มี 3 เฉดสีที่สามารถแต่งลุค smoky eye ในแบบของ Burberry นั่นเองนะคะเพื่อนๆ โบว่าทุกคนคงอยากดูสวอตสีเนอะ เดี๋ยวสวอตเลยค่ะ กั้นใจ โอ้ ดูสิ แต่นิดเดียว สีเขียว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง นี่เลยนะคะ สีที่โบ จิ้มออกมาเนอะ เดี๋ยวสวอตไปเลยนะคะ ได้แล้ว นี่เลยค่ะ ก็นี่นะคะ สีครีมตรงนี้เนอะ pigment อาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอาจจะเจอแสงในห้องนี้ด้วย จะเป็นสีเขียวขี้ม้าเนอะค่ะ แล้วก็มาในโทนสีดำประมาณนี้นะคะ เพราะว่า pigment เขาเนื้อนุ่มจริงๆนะคะ แต่ถามว่า คมชัดไหมอะไรไหมต้องลองแต่งตาดูก่อนนะคะ ถึงจะตอบได้เนอะ แต่ก็ถือว่าเนื้อสีนุ่มเนอะน่าจะเกลี่ยง่าย โบตั้งใจว่าถ้าโบแต่งตานะคะ ใน palette นี้นะโบก็จะเอาสีเขียวเนี่ยนะคะจิกบริเวณหางตาค่ะ ให้มันดูเฉียวๆนิดนึงเนอะ แล้วก็ใช้สีดำของเขาเนี่ยกรีดเป็น liner ลงไปค่ะ หรือไม่ถ้าวันไหนวันที่เราอยากแต่งตา soft ๆนะคะ เราจะสามารถใช้แค่ตัวสีเขียวตัวนี้กรีดเป็น liner ก็สวยดีนะ เพราะว่าโอเคมากๆนะคะ เปิดให้ดูอีกรอบ <laughs> มันสวยจริงๆ มาในปริมาณที่ใหญ่จริงๆเนอะ มีปริมาณอยู่ที่ 10 กรัมอะค่ะ มีราคาอยู่ที่ 2,350 บาทค่ะ มาถึงสิ่งสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ยกให้เป็นที่สุดของที่สุดสุดอลังการงานสร้างในคลิปนี้เลยนะคะ ที่เลือกมาแล้วดีใจอะดีใจที่เขาให้เราเลือกเซตนี้นะคะ เพราะว่ามูลค่ามันก็สูงอะคือตอนแรกคิดเลยนะว่าเฮ้ยมูลค่าขนาดนี้ทางแบรนด์จะให้เลือกไหมทางแบรนด์ให้เลือกนะคะ คือขอบคุณจริงๆค่ะ ดีใจมากๆเนอะค่ะ ก็จะเป็นเซตของแปรงโซยว่าเลยค่ะ เซตนี้เลย ในเซตนี้นะคะ มีแปรงจำนวน 8 ด้ามเลยนะคะ เพื่อนๆ คือแบบเป็น 8 ด้ามที่โบคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะใช้ได้ในชีวิตประจำวันของโบจริงๆนะคะ เปิดออกมาก่อนเนาะ นี่เลย 8 ด้ามที่อยู่ในนี้ สีสันแบบโอ้ยสี rose gold มันสวยมากๆนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูแปรงนะคะเพื่อนๆเรามาดูที่ตัวกระเป๋าก่อนนะว่าโบก็ชอบมากๆนะกระเป๋าคือทำออกมาได้ดีจริงๆนะคะ วัสดุหนังที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นหนังที่เป็นหนังเทียมนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่หนังแท้นะเป็นหนังเทียมนะที่โบว่าคุณภาพมันนุ่มดีเนอะแล้วก็มีสัญลักษณ์ของโซอีว่านะคะ ตรงนี้เนอะเป็นสี rose gold ค่ะ ส่วนตรงซิปนะคะ ก็เป็นสี rose gold เหมือนกันเนอะ ค่ะ ตรงหัวซิปก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะคะ สี rose gold มีปั๊มลึกลงไปเป็นแบรนด์โซอีว่าค่ะ แล้วก็ซิปนะคะเพื่อนๆ เป็นซิปที่รูดง่ายมากนะคะ เป็นซิปที่ลื่นเนอะคุณภาพดีจริงๆ วัสดุดีมากนะคะ ข้างในเนี่ย บุผ้า อย่างหนาเลยนะคะเพื่อนๆ อะไรลูกกระแสไม่เอาครับ แป๊บนึงนะครับลูก ค่ะ ข้างในนะคะก็เป็นบุผ้า อย่างหนาเลยเนาะ สีออกน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีซิป มาให้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นซิปที่ใช้งานได้จริง สี rose gold เหมือนกัน ซิปลื่นมากนะคะ เป็นกระเป๋าอีกชั้นหนึ่งเนอะข้างใน ด้านข้าง จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ค่ะ ถือว่าเป็นกระเป๋าที่โบรู้เลยว่าถ้าโบไปต่างจังหวัดโบจะพกไปแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใส่แปรงก็ดีเนอะ หรือว่าพกเครื่องสำอาง หรือพกของอะไรก็ได้กระจุกกระจิกนะ ที่เราจะไปใช้แต่งตัวที่ต่างจังหวัดนะคะ มันดีงามมากๆ ชอบนะคะ ชอบจริงๆ วัสดุเนี่ยโอเคเลยนะ มาดูที่เซ็ตแปรงทั้ง8ด้ามนะคะ ว่าได้แปรงอะไรมาบ้างเนอะ ก็เขาจะแบ่งเป็นแปรงสำหรับแต่งตาเนี่ยจะมีสีนะคะ สีด้าม แล้วก็มีแปรงสำหรับหน้าอีกสีด้ามนะคะ สีด้ามนี้จะเป็นแปรงสำหรับใบหน้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวเลยเนอะ ตัวแรกเลยนะคะ เป็นแปรง Color Love Makeup ก็เป็นแปรงที่ใช้สำหรับลงที่ใบหน้าเนี่ยแหละค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะว่าเซตที่โบเลือกมาเนี่ยเป็นเซต rose gold นะคะ ทุกด้ามของแปรงเนี่ยตัววัสดุของเขาตรงนี้จะเป็นสี rose gold ทุกด้ามเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะมีพิมพ์ชื่อของเขานะคะ เป็นสี rose gold เหมือนกันเนอะตรงตัวขนแปรงของเขานะคะ เป็นขนแปรงที่นุ่มมากๆเลยเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นสีออกน้ำตาลแดงตรงด้านโคนนะคะ แล้วก็ตรงปลายของแปรงเนี่ยจะเป็นสีขาวเนอะ ทุกด้ามจะเป็นลักษณะแบบนี้เกือบทุกด้ามนะคะ ตัวนี้เป็นแปรงที่โบคิดว่ามันใช้ได้อเนกประสงค์เนอะ ใช้ได้กับทั่วทั้งหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัดแป้งก็ได้นะคะ หรือว่าปัดแก้มก็ได้เหมือนกันเนอะ หรือจะลง bronzer ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ขนแปรงนุ่มจริงๆนะคะ นุ่มมากๆเลย ตัวนี้ผ่านไปก่อนเนอะตัวที่2ค่ะ เป็นเบอร์ 110 Face Shape นะคะ ลักษณะเขาก็จะเป็นแปรงหัวกลมๆมนๆแบบนี้เนอะ โบคิดว่าแปรงตัวนี้น่าจะเอามาทำการ contour ตรงนี้เนอะมันจะจิกได้ดีนะคะโบคิดว่าน่าจะใช้ในลักษณะแบบนี้นะคะก็ขนนุ่มเหมือนกันนะคะขนแปรงมีความสปริงตัวได้ดีนะคะแน่นอยู่นะถือว่าโอเคเลยนะคะนุ่มดีถัดมาเป็นเบอร์102ค่ะ ลักษณะหัวแปรงก็จะเป็นมนๆกลมๆแน่นๆนะคะแบบนี้เนอะแปรงลักษณะแบบนี้โบว่าเขาอาจจะคืออันนี้ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้เรื่องแปรงนะคะโบก็ต้องไปหาข้อมูลอีกทีเหมือนกันเนอะแปรงในลักษณะนี้โบคิดว่าเขาคงเอามาใช้ในการ buff รองพื้นนะคะ วนๆ buff รองพื้นไปเนอะก็เป็นคนที่ไม่ใช้รองพื้นนะคะแต่กะว่าจะมา adapt apply นะคะในการอาจจะลง contour ก็ได้เนอะหรือว่าปัดแก้มเอาก็ได้ค่ะเดี๋ยวลองดูนะว่าใช้ได้เหมือนกันหรือเปล่า ถัดมาเป็นเบอร์127ค่ะลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแปรงที่มีขนสีขาวล้วนเลยนะคะเพื่อนๆเป็นแปรงที่ลักษณะของเขานะคะจะเป็นปลายเฉียงเล็กน้อยนะคะมนๆเฉียงๆนะคะแปรงลักษณะแบบนี้เราสามารถปัดแก้มก็ได้นะคะหรือไม่จะ contour ก็ได้หรือลง bronzer ก็ได้นะคะถือว่าเป็นแปรงที่อเนกประสงค์เหมือนกันนะคะขนนุ่มมากๆเลยดูสิ ขนสปริงตัวนะคะแล้วก็ไม่ได้มีความแน่นจนเกินไปเนอะโอเคนะคะเพราะว่า มาดูในส่วนของแปรงแต่งตาบ้างนะคะก็ตัวแรกเลยเนอะเป็นเบอร์317นะคะตัวนี้เขาเขียนว่า Wing Liner ค่ะเพื่อนๆนะคะก็จะเป็นแปรงหัวตัดบางแล้วก็คมอะค่ะ ตัวนี้ก็อย่างที่เขาเขียนมาเนอะว่าทำเป็นกรีด liner ก็ได้นะคะแล้วก็โบจะลองเอามาเขียนคิ้วดูเนอะว่าไม่แน่ใจว่าเขียนคิ้วจะ work หรือเปล่านะคะตัวนี้ ถัดมาเป็นเบอร์142นะคะ Concealer Buffer นะคะลักษณะหน้าตาเป็นประมาณนี้ เป็นหัวมนๆกลมๆที่มีขนาดเล็กนะคะสำหรับแต่งตาเนอะ ขนนุ่มพอประมาณนะคะแต่ว่าไม่ได้นุ่มเวอร์เนอะมีลักษณะขนที่แน่น เลยนะคะแน่นจริงๆเนอะ ตัวต่อมาเป็นเบอร์227นะคะ ค่ะลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแปรงสีขาวล้วนเหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นแปรงที่โบคิดว่าเขาสามารถนำมาแพ็คสีที่เปลือกตาได้นะคะแล้วก็ด้วยความที่ตรงหัวเขาอะมีความ มนๆบานๆนิดนึงนะคะเราสามารถที่จะใช้ในการ คัดตรงเบ้าค่ะให้มีความฟุ้งเนอะมากขึ้นได้ค่ะก็ถือว่าโอเคนะคะตัวนี้เนอะขนนุ่มเหมือนกันค่ะและแปรงแต่งตาชิ้นสุดท้ายค่ะเป็นเบอร์231ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นหัวกลมๆนะคะตรงไปมีความแหลมนิดนึงเนอะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ แปรงตัวนี้ก็อย่างที่เรารู้กันเนอะว่าเราสามารถเอามาลงไฮไลท์ที่หัวตาก็ได้นะคะ หรือว่าใต้ขอบตาล่างก็ได้เนอะหรือว่าเราจะมาใช้ในการคัดเบ้านะคะ ช่วงนี้เนอะให้มันมีความลึกชัดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน ตัวขนก็นุ่มเหมือนกัน มีความสปริงตัวเด้งตัวได้ดีนะคะเพื่อนๆ โอเค เซตแปรงเซตนี้นะคะ โบถือว่าเป็นเซตแปรงทั้ง 8 ด้านนะที่มันคุ้มค่านะคะ สามารถใช้ได้ทั้งใบหน้าจริงๆ ถ้าใครกำลังมองหาเซตแปรงที่มันอเนกประสงค์ใช้ได้ครบทั้งใบหน้าก็เซตนี้ก็เป็นเซตที่น่ามองหานะคะ น่าเลือกสรรราคาของเขาก็จะอยู่ที่ 2,986 บาทนะคะ เพื่อนๆก็ถือว่าเป็นอีกเซตหนึ่งที่มันคุ้มค่าเนาะ โอเค ก็หมดไปแล้วนะคะกับสิ่งของที่ทางเว็บ sephora.co.th นะคะ ได้ส่งให้โบมาให้โบเลือกมาทั้งหมดเป็นจำนวน 5 แบรนด์นะคะ ก็มีเท่านี้เนอะทีนี้เรามาดูโค้ดของแถมกันบ้างนะคะ เพื่อนๆแฟนเพจของโบจะได้รับของแถมจาก Sephora นะคะ เมื่อใช้โค้ด TLX_BOW นะคะ เดี๋ยวโบจะเขียนเป็นตัวหนังสือขึ้นมาให้ด้วยเนอะเผื่อโบพูดผิดนะคะ ที่ด้านหน้าการสั่งซื้อเลยนะคะ เมื่อช็อปครบ 699 บาทขึ้นไป เพื่อนๆก็สามารถได้ของแถมได้เลยนะคะ ก็ใช้โค้ดที่โบบอกไปเมื่อกี้เพียงช็อปแค่ 699 บาทได้ทุกคนนะของแถมใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 11 เมษายน 2559 นะคะ เพื่อนๆ หรือจนกว่าสินค้าจะหมดนั่นเองนะคะสำหรับรายละเอียดที่โบได้พูดมาตั้งแต่ต้นนะคะ จนถึงท้ายคลิปนะไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปช้อปปิ้งที่เว็บของ sephora.co.th นะคะ หรือเรื่องของโค้ดของแถมนะคะ โบจะใส่รายละเอียดไว้ในกล่อง description box ด้านล่างนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกดช้อปปิ้งในนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้โค้ดรหัสของแถมได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะใส่ไว้ให้เนอะอย่าลืมไปคลิกกดดูคลิกช็อปกันได้เลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะโบก็ยอมรับเลยว่าเป็นคลิปที่โบฟินเวอร์นะคะฟินจริงๆเนอะต้องขอขอบคุณทางเว็บ sephora.co.th ด้วยนะคะ ที่ได้ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้โบได้ลองใช้และให้โบได้แชร์ต่อเพื่อนๆไปด้วยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆไว้เราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย